ฮัลโหลครับโอเคครับนะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับเช้าวันพุธที่ 18 นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการอัปเดตตลาดกันหน่อยอย่างที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับมีข่าวนะครับพรุ่งนี้ในส่วนของการประกาศอัตราดอกเบี้ยของ FOMC นะครับหรือเฟดนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับราคานะครับวิ่งออก sideway อย่างชัดเจนนะครับปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการรอนะครับรอ การประกาศตัวเลขนะครับเนาะในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมมองว่าราคามีแนวโน้มขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นผมแจ้งไว้แล้วนะครับว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ 3410 นะครับ3410เนี่ยไม่ควรหลุดนะถ้าหลุดปุ๊บออก sideway แน่นอนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับออกมา sideway แล้วเข้าวันที่3แล้วนะครับ sideway นะทีนี้ใครที่เข้าเทรดอยู่นะครับอย่างเมื่อวานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตหน่อยนึงเนาะเมื่อวานผมทำการให้แผน buy เข้าไว้ที่ประมาณ 3370 นะครับบริเวณนี้เลยนะปัจจุบันนี้ผมกันหน้าทุนแล้วนะครับเนาะใครที่ต้องการถือต่อก็เป้าอยู่ที่ high สูงสุดนะครับวิ่งขึ้นมา 2,000 กว่าจุดแล้วหรือนะครับใครต้องการเก็บก่อนก็ทำการลาก fib เก็บที่ 50% ก็ได้นะครับประมาณ 3410 นะครับโซนนี้ก็เป็นโซนนัยยะสำคัญเหมือนกัน นะครับเนาะยังไงนะครับก็ใครที่เข้าเทรดตรงนี้แล้วนะครับก็ยังไงก็พิจารณาได้เลยนะครับผมพาเข้าได้นะครับแต่เรื่องการดูแลรักษากำไรหรือบริหารจัดการที่เหลือนะครับ เป็นหน้าที่ของแต่ละคนนะครับเนาะ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูจุดแนวรับแนวต้านสำคัญของวันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตก่อนเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าราคาตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมามีการพักตัวนะครับเห็นไหมครับเป็นเทรนขาขึ้นทำกรอบในลักษณะกรอบขาลงนะครับ bullish flag อย่างชัดเจน การที่ราคาทำ bullish flag อย่างนี้แปลว่าอะไรครับพักตัวนะครับยิ่ง pattern นะครับมี pattern ที่ใหญ่ขนาดไหนและพักตัวสวยขนาดไหนราคาเอฟเฟกจะยิ่งแรงนะครับผมมองส่วนตัวเลยนะครับว่าชุดนี้ครับถ้าพักตัวได้อย่างนี้จริงๆนะครับมีแนวโน้มดีดตัวขึ้นไปตามยังไงดีครับตามชุดที่เขาพุ่งขึ้นมาครับ ล่าสุดได้เลยนะเพราะฉะนั้น all time high เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสขึ้นมาอีกรอบแล้วพักตัวเล็กน้อยแล้วมีการเบรกนะครับยังไงผมมองขึ้นนะครับเนาะ แล้วในชุดนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยครับราคาทำในลักษณะของ rising wedge นะครับก็เป็นเทรนขาขึ้นที่มีการบีบตัวแปลว่าอะไรครับปัจจุบันนี้นะครับสะสมพลังอยู่ในกรอบของราคา นะครับในกรอบเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วครับการพักตัวในลักษณะนี้ครับถ้าเรามองมันเป็นชุดในเทรนขาลงเป็นการพักตัวลงนะครับหลายคนมองว่าเฮ้ยมีแนวโน้มจะพักตัวตรงนี้แล้วก็ดีดตัวลงเป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าสมมุติว่าเขาเกิดการมาพักตัวในลักษณะนี้ครับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับบีบสะสมพลังแต่ถ้าเกิดเขาหลุดข้างบนได้เนี่ยลองจินตนาการดูนะครับว่า ราคานะครับหลุดเทรนขาขึ้นนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าจะกลายเป็น strong up trend นั่นเองนะครับสภาวะตลาดนะครับมีทั้งหมด หลายสภาวะนะครับแต่ว่าหลักๆนะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของ เทรนทั่วไปก็จะมีทั้งหมด5นะครับก็คือมี sideway นะครับมี up trend strong up trend นะครับ down trend strong down trend strong up trend เป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับ นะครับเนาะราคาพุ่งอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับก่อนหน้านี้เป็นเทรนขาขึ้นเทรนขาขึ้นปรับตัวมาแล้วก็กลายเป็น strong up อย่างเงี้ยครับ นะยังไม่พูดถึง sideway นะ sideway ก็มี sideway up sideway down นะครับแต่ว่าหลักๆนะครับปัจจุบันนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะถ้าหลุดข้างบนตรงนี้ไปได้ผมมองว่าจะกลายเป็น strong up trend แล้วราคาจะเกิดการดีดค่อนข้างสูงนะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกรอบเนี่ยครับจะเป็นตัวตัดสิน นะครับปัจจุบันนี้นะครับแนวต้านสำคัญนะมา test พอดีเลยนะครับ3390นะครับกับ3400นะครับ2โซนนี้ครับจะเป็น2โซนในยะที่ผมมองไว้นะครับบริเวณนี้ถ้าสมมติว่าราคามาถึงหาจังหวะเข้า sell ได้นะครับ sell สวนเป็นบางส่วนได้ นะครับเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนตัวยังมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับหาจังหวะ buy จะได้เปรียบกว่า นะครับทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ไม้ buy ของผมมาชุดนี้นะครับสิ่งที่คุณทำได้นะครับลุ้นให้ผมโดนหน้าทุนนะครับถ้าโดนหน้าทุนปุ๊บเดี๋ยวมาเอาหา position เข้ากันใหม่ที่บริเวณนี้นะครับ3360 3365นะครับกับ3340 3345 2โซนนี้นะครับ เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรามีโซนแนวรับแนวต้านแล้วแต่ผมยังคงให้ความสำคัญในกรอบของราคาอยู่นะครับถ้าราคาหลุดตรงนี้ขึ้นมาได้ทั้ง2โซนนะครับผมไม่มอง sell แล้ว นะครับผมมองย่อ buy ขึ้นไปเลยนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าราคาสามารถหลุดกรอบลงมานะครับบริเวณนี้ได้นะครับ เราเข้านะครับแต่ถ้าเกิดลงมาอีกรอบนึงนะครับชุดเนี้ยชุดแนวรับชุดเนี้ยนะครับส่วนตัวมองว่าจริงๆแล้วมันเป็นการ test นอกกรอบนะครับอาจราคาอาจจะสมมุติว่าวิ่งลงมาอย่างเงี้ยครับหลุดกรอบเนี่ย เพื่อเด้งขึ้นมาเป็นอะไรครับ break out นะครับ pull back retest ไปต่อ นะครับถ้าเรามองในลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ถ้า2ราคาเนี่ยครับเราได้ buy นะครับกลับมาที่ trend line หรือชุดนี้นะครับอาจจะหา position ในการเข้า sell ก่อนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับถ้าบริเวณนี้ครับมีการหลุดนะครับผมมองว่าชุดนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะลงมา test นะครับเมื่อ test ชุดนี้เสร็จปุ๊บเป็นไงต่อครับ ถ้าหลุดลงมาได้ก็อาจจะเกิดการวิ่งลงเป็นเทรนขาลงต่อเลยได้เลย นะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องของข่าวนะครับก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญนะเวลานี้ปัจจุบันนี้ ด้วยความที่ว่าทั้งอาทิตย์เนี่ยครับมีข่าว high impact นะครับในวันพฤหัสเนาะไม่ว่าสภาวะสงครามปัจจุบันในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่อนข้างตึงเครียดนะครับไม่ว่าจะสงครามอิสราเอล นะครับแล้วก็หรือฝั่งสหรัฐอเมริกาที่มีเหตุประท้วงนะครับหรือว่ามีเหตุก่อความไม่สงบนะครับจริงๆแล้วในเรื่องของ สภาวะสังคมนะครับ เป็นค่อนข้างผลักดันให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นค่อนข้างสูงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ รอในเรื่องของข่าวประกาศอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับเนาะ ก็ยังไงนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเทรดพรุ่งนี้ผมว่า high impact แน่นอนนะครับปัจจุบันนี้นะครับสามารถเข้าเทรดตามแนวรับแนวต้านตามกรอบได้อยู่ผมมองว่ายังคง sideway นะครับแต่ราคาจะเริ่มเลือกทิศทางอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้ผมส่วนตัวมองว่าพรุ่งนี้เช้าครับราคาก็เริ่มวิ่งแล้วนะครับเพราะว่าราคามาก่อนข่าวเสมอ นะครับ ถ้าราคามาแล้วนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงช่วง high impact เข้าไว้ก่อนนะครับเทรดช่วงปกติไปดูปัจจุบันดูตลาดปัจจุบันดูเทรดปัจจุบันไปก่อนนะครับว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าปัจจุบันนี้นะครับเขาทำ market structure เป็นเทรนขาขึ้นนะครับหาโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็เข้าเทรดได้เลย นะครับแต่ว่า ส่วนตัวนะครับหลีกเลี่ยงช่วงข่าวเป็นอันดีที่สุดนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยข่าวแรงชอบเทรดช่วงข่าว งั้นคิดง่ายๆนะครับปกติคุณเทรดแล้วคุณกำไรอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะเราเทรดโครงสร้างใช่ไหมครับโครงสร้างที่แข็งแรงมันไม่ได้มาตอนข่าวตลอดนะครับมันจะมาต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อเกิดการพักตัวนะครับเกิดการทำเทรนด์ที่ดีที่แข็งแรงนะครับซึ่งช่วงข่าวมันให้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ช่วงข่าวมันให้ได้แค่ความแรงสิ่งที่เกิดขึ้นมีการกวาดล่างกวาดบนทิ้งไส้นะครับทำให้โครงสร้างเสียหมด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่เทรดโครงสร้างครับผมมองว่าเทรดปกติก็กำไรนะครับช่วงข่าวเราก็ให้ผู้ชมนะครับนั่งดูเฉยๆก็พอ นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเทรดนะครับอย่าลืมให้ความสำคัญเรื่องของ stop loss TP ไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับแรงจริงนะตัวประกาศอัตราดอกเบี้ยอีกส่วนหนึ่งแต่ว่ามันยังมีปัจจัยสะท้อนให้เห็นอย่างอื่นอยู่ที่กำลังรอการตัดสินสำหรับวันพรุ่งนี้อยู่นะครับ อ่ะก็ ขึ้นมาปุ๊บก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ100กว่าจุดนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดดูจาก price action ใน time frame H1 นี่ผมว่า strong up พอสมควรนะครับเนาะ strong up พอสมควรก็มีแนวโน้มว่าผมอาจจะไปถึง TP นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็กันหน้าทุนไปแล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับถ้า ขึ้นมาถึงสัก 50% อาจจะแบ่งเก็บก่อนนะครับสำหรับคนที่เข้าตามผมเมื่อวานนะ เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นมีในส่วนของไลฟ์สดของคุณทัศน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับอาจจะมีโค้ชท่านอื่นนะครับขึ้นมาพูดคุยกันเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเทรดใน จัดการเรื่องของการเทรดหรือ MM กันให้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในกลุ่มนะครับแล้วก็ช่วงเย็น สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม